เผยข่าวลือ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra อยู่ในขั้นตอนการทดสอบกล้องหน้าใต้หน้าจอ อาจได้เห็นเรือธงจอเต็มในปีหน้า ล่าสุดได้มีข่าวว่าตอนนี้ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra เริ่มเข้าสู่ช่วงทดสอบเครื่องต้นแบบกันแล้วนะครับ และในเครื่องทดสอบแรกนี้ใช้หน้าจอแบบเต็ม ไม่มีกล้องหน้าบนหน้าจอด้วยครับ โดย tipster รายหนึ่งเผยว่าในเครื่องต้นแบบของ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ไม่มีรูกล้องหน้าให้เห็น และยังเสริมอีกว่า UDC หรือคำย่อของ Under Display Camera ซึ่งกล้องใต้หน้าจอจริงๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่ของสมาร์ทโฟน Samsung เพราะก่อนหน้านี้ Galaxy Z Fold ก็ใช้กันมาตั้งแต่ Z Fold สาม โดยใส่ไว้ที่หน้าจอหลักตอนกางออก และค่อยๆ อัปเกรดต่อเนื่องมาถึง Z Fold หก รุ่นล่าสุดครับ ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพยังเป็นที่สงสัยของผู้ใช้ เพราะยังมีข้อจำกัดในเรื่องของฮาร์ดแวร์อยู่ ทั้งการเก็บแสงที่อาจไม่เป็นธรรมชาติ รวมถึงความคมชัดถ้าเทียบกับกล้องเจาะรูจริงๆ ทางนี้ข้อมูลที่ว่ามานี้ยังเป็นเพียงแค่ข้อมูลแรกของ S ยี่สิบหก Ultra เท่านั้น ของจริงอาจจะเลือกใช้กล้องแบบเจาะรูเหมือนเดิมก็ได้ครับ หรือถ้า Samsung คิดจะใช้กล้องใต้หน้าจอจริงๆ ก็คงมั่นใจว่าจะมาทดแทนแบบเดิมได้ และไม่ส่งผลเสียกับคุณภาพล่ะครับ นอกจากเรื่องกล้องหน้าใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข้อมูลว่า Galaxy S ยี่สิบหก Ultra หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น S ยี่สิบหก Note และมีการอัปเกรดหน้าจอให้สว่างกว่าเดิม และประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมถึงอัปเกรดกล้องแบบ Periscope เป็น สองร้อย ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ